เล่นแบบไม่รู้เรื่องเลยลูกชายนะครับ
แม่ดูเคาะ
อ่า ดูดูดูมีมือนะครับ
พ่อใหญ่
มือเคาะอีกนะครับ
เอามือสอดเข้าแล้วก็ดึงขึ้นอ่า
อ่ายกนะครับอ่าเขาไม่เล่นนะครับดึงงาเขามาให้เขาเล่นด้วยนะครับ
อะไรนะคุณ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสีดอขุนเงินทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับผม ก็จะได้นำพา เอฟ ซี นะครับผมมาชมนะครับ นักมวยนะครับนักมวยนะครับผม ที่กำลังเริ่มชกนะครับให้แม่แม่ได้รับชมนะครับผมระหว่าง นะครับ Khunngein น้อยต่อยใช้หนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ พ่อใหญ่ทองคำนะครับ
เอาโทรศัพท์กับน้องเอิร์ธมาเปิดเพลงทั้งนั้นโทรศัพท์มีเน็ตไหมคะ
นะครับผมเอา
ไม่มีเน็ต
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นได้นะครับ ก็มีหยอกเย้านะครับ กระเซ้ากันสักหน่อยนะครับผม
เดี๋ยวให้ควาญรักถ่ายคลิปจบนะคะเดี๋ยว
ด้วยความน่ารักนะครับน่าเอ็นดูนะครับของ ของน้องช้างนะครับผมถอยถอยถอยลูกถอย อย่าทำกันแรงเด้อลูกเด้อ ก็คือเขาก็หยอกล้อกันนะครับเล่นกันธรรมดานะครับแม่แม่ นะครับก็ ครั้งนี้นะครับผมเป็นครั้งที่สองนะครับที่ผมนะครับ ได้ปล่อยให้ Khunngein นะครับกับพ่อใหญ่ทองคำอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่า คือแต่ก่อนผมไม่กล้าเอาเข้านะครับคือ พ่อใหญ่ทองคำเป็นช้างที่ ที่ไม่ค่อยชอบช้างเด็กนะครับผมไม่ค่อยชอบช้างเด็กเท่าไหร่นะครับ ก็เลย นะครับ ไม่กล้าเอาเข้านะครับ แต่ทีนี้นะครับ ทีนี้ก็ กล้าแล้วนะครับผมกล้าแล้วนะครับผมเอาชก เริ่มได้นะครับพ่อใหญ่ก็ยื้อตัวมานะครับยื้อ Khunngein ก็ยื้อนะครับยื้อสู้นะครับ อ่าถอยถอย ถอยถอย ถอย แน่ นะครับ ไม่ยอมนะครับไม่ยอมไม่ยอมจริงๆนะครับพ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ก็ไม่ยอมน้องขุนก็ไม่ยอมนะครับขุนนี่ อ่า ไม่ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่า เล่นไปเล่นมาตัวเองจะเจ็บไม่กลัวนะครับไม่กลัวพ่อใหญ่ด้วยนะครับ เนี่ยครับผม นี่แหละครับผมเวลาช้างที่ที่เขาเป็นงานนะครับแม่แม่ เวลาช้างนะครับที่เขาหลุดนะครับบางทีตกมันแล้วก็หลุดนะครับไปทำนะครับไปทำกันนะครับ ช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับเขาจะค้ำกันประมาณนี้นะครับคือ คือเขาจะระมัดระวังตัวของเขานะครับเพราะว่าต้องเอาหน้าสู้นะครับถ้าเอาข้างเข้าคือ มีสิทธิ์เจ็บนะครับมีสิทธิ์เจ็บแต่ถ้าเอาด้านหน้าเข้านะครับ ก็ มีสิทธิ์ที่จะเอามีเหยียบงาครับแม่แม่โดนมันนะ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 
โอ้เหยียบขาแล้วแม่ แม่ นักเลงค่ะ
นะนักเลงนะครับ
จะเหยียบงาเขาค่ะ
จะเหยียบงาเขาอีกนะครับผม
แม่เคยเห็นท่ามวยไทยที่เหยียบเขาแล้วก็ฟันศอกนะคะ น้องคุณเขาไปเรียนท่ามวยไทยมานะ
สุดยอดจริงๆนะครับ Khunngein นี่ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาเอาแล้วเอาแล้วคอย เบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาเบาเบา
ร้ายจริงๆ เออ
สุดยอดจริงๆนะครับลูกชายนี่ อ่า
แม่แม่ระวังถูกผ้านะคะ
เดี๋ยวเจ็บนะลูกเดี๋ยวเจ็บนะคุณ
อืด
ไม่ยอมจริงๆนะครับ
ดัง อืดไม่ยอมพ่อใหญ่ด้วยค่ะอืด
พ่อใหญ่ก็ไม่ยอมขุนก็ไม่ยอมนะครับ
พ่อใหญ่ก็ไม่ยอม ขาติดข้างหลังแล้วอืด น้องคุณจะตกตกนะ
เอาแล้วครับเอาแล้ว
อืด
นะครับ ก็เล่นนะครับผมก็เล่นกันนะครับผม
ไปดันงาเขาขึ้นอีกแล้ว อืมอืมดูดูดูค่ะดูทำ
นี่ครับอ๋อยกแล้ว พ่อใหญ่ก็เอานะครับเวลานี้ก็อยากหยอกเหมือนกันนะครับอยากเล่นอยากหยอกเหมือนกันนะครับ อยากหยอกน้องขุนนะครับ
ชอบหยอกมาก
เพราะว่า ไอ้ย
ระวังโดนแต่ตานั่น
เอาเลยครับ นักมวยของเรานี่ไม่ยอมกันจริงๆนะครับไม่ยอมกันจริงๆ ครับ
อืมเอาเอาเอาดมหาใครเนาะ
นี่ครับ เออ
เออ
เออเออ
เออ
เอาอะไรจ้า
อย่าปากเหรอ
เออ เออ เออสู้เต็มที่นะครับสู้เต็มที่อ่า สู้เต็มที่นะครับ
อืม
ขุนนี่เล่นเล่นไม่กลัวพ่อใหญ่มีโมโหเลยนะครับ ถ้าพ่อใหญ่มีโมโหนี่ขุนงานเข้าเลยนะขุน ลูก เล่นแบบไม่รู้เรื่องเลยลูกชายนะครับ
นี่ดูเคาะ
อ่า ดูดูดูมีมือนะครับ
เคาะงา งาพ่อใหญ่
มือเคาะอีกนะครับ
ดูค่ะ มือสอดเข้าแล้วก็ดึงขึ้นอ่า
อ่ายกนะครับอ่าเขาไม่เล่นนะครับดึงงาเขามาให้เขาเล่นด้วยนะครับ
อ่าไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนอีก
ได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงจากฝั่งนู้นนะครับผม
พ่อใหญ่เดินไปหาแล้วค่ะต้องขุนไม่เล่นพ่อใหญ่เดินไปหา
ไปแล้วครับ ทำไมขุนหยุดขุนหยุดทำไม กำลังสนุกเลย Khunngein พ่อใหญ่นะครับ เอ้า อ่ะ
แน่แน่อย่างนั้นด้านข้างกันนะคะ พ่อใหญ่บอกไอ้เจ้าเด็กคนนี้มันต้องโดน
นี่ครับผมเอ้ย
เออเออระวังโดนตาน่ะ คุณน่ะ
ไอเด็กดื้อนะครับเด็กดื้อ เด็กดื้อขุนนะครับเอ้ยพ่อใหญ่รับนะครับ
เนี่ยแน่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 
พ่อใหญ่ต้องรับไว้นะครับถ้าพ่อใหญ่ไม่รับเดี๋ยวพ่อใหญ่เจ็บนะครับผม
แน่
พ่อใหญ่ก็ต้องรับนะครับรับไว้นะครับอ่าเอาเอาเอา
แน่แน่
เอาเดี๋ยวพ่อใหญ่สอยนะลูก เฮ้ย
อืม
อืมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
พ่อใหญ่กดหัวไว้ พ่อใหญ่เอามือกดหัวไว้
มีถอยนะครับถอย เฮ้อ จุ่ม
อืมดันหน้ามาดูนั่นดันหน้าไปหา
ไปแล้วครับดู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 หมุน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 
แหมมี หันหลังให้แล้วค่ะ
มีถอยนะครับ
จะเตะหรือเปล่าคะ
เตะหรือเปล่าเตะหรือเปล่า
ท่ามวยไทยจระเข้ฟาดหางอะค่ะ
เตะครับอ่าใช้เท้านะครับ
นะคะแม่แม่
ถีบสักหน่อย
เออเอ้ยถีบแล้วค่ะ
ถีบนะครับถีบไม่ให้เข้าใกล้ตัวนะครับผม ถีบสักหน่อยนักมวยต้องมีถีบนะครับ ต้องมีถีบป้องกันตัวนะครับผม
อืม
อ่าถีบป้องกันตัวสักหน่อย
เอาพักยกก่อนครับคนละหนึ่งตะกร้าครับมาแยกย้ายค่ะแยก
นะฮะ นี่ เดี๋ยวมาดูยกที่สองนะครับผมยกที่สองนะครับ เอนะครับ
เสียดายมาไม่ทัน
บังมุมนะครับบังมุมแล้วนะครับยกที่สองนะครับ ก็โยกไปโยกมานะครับผมโยกไปโยกมานะครับ ไอ เสียงไม้จิ้มฟันน้องขุนนะครับ
เล่นอย่างเดียวค่ะ
กระเทาะกับงาของพ่อใหญ่นะครับ
เล่นอย่างเดียว
ดูดูดูครับดู
โดนเสยปลายคางอีกหรือเปล่าวันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เสยแล้วค่ะ มีแต่คนเหยียบขึ้นเลยค่ะ
เอาแล้วครับดูดูครับ
เหยียบงาขึ้นค่ะน้องขุน
เอาลิ้นออกมานะครับ นี่ครับ เล่นแล้วครับ
อะไรกัน
โยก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 นะครับอ้าว
ทำอะไรกันเนาะ แน่แน่มาอีก
มาแล้วครับเอาแล้ว
มา
อึส
ใกล้กันจังเลย
อึส
ไม่สองหุ่นมาใกล้กันจังเลย
อึส อุ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ต่อให้เจ็บก็ยังเล่นได้นะคะ
พ่อใหญ่รับแล้วครับผมรับแล้ว ชกนะครับ ชกนะครับผม ชกนะครับผม
เข้าไปในป่า
อ้าว ถอยถอยถอย
เข้าป่ากันแล้ว
ถอย ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมผมต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็น้องช้างทั้งสองเชือกก็หยอกล้อเล่นกันนะครับผมนะครับ นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม